สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ภาพรถหน่วย นันทวันภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นรถหน่วย10ล้อนะครับได้ทำสีใหม่นะครับ ซึ่งสวยงามมากที่สุดนะครับ ซึ่งในปี 2565 นี้นะครับก็ จัดได้ว่าเป็นรถหน่วยที่สวยที่สุด ในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็แฟนๆ หนังกลางแปลงนะครับมีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิป กันด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็นเป็นเหมือนทางช่องเราหรือเปล่านะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณภาพจาก เพจ เด็กวัดในนะครับเป็นเพจทาง Facebook นะครับ ซึ่งเป็นเพจ ที่รวบรวมเกี่ยวกับ งานหนังกลางแปลงนะครับที่มาฉายที่วัดสนวนในนะครับ ซึ่งได้ถ่ายภาพนี้ไว้นะครับทางผมก็ขออนุญาตนะครับนำมา จะทำเป็นคลิปอัปเดตเรื่องราวนะครับของรถหน่วย นันทวันภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็ขอขอบคุณทางทีมงานนันทวันภาพยนตร์นะครับที่ทางช่องเราได้นำ มาจะทำเป็นคลิปอัปเดตนะครับให้แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนันทวันภาพยนตร์ก็ โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ ก็ ติดต่อกันได้นะครับในปีนี้ก็ได้อัปเดตกันเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสีเสียงต่างๆนะครับหนังใหม่ๆมีเยอะ นะครับแล้วก็ ต้องจองคิวกันเนิ่นๆนะครับเพราะว่านันทวันภาพยนตร์นี้ก็ เป็นหน่วยอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยจะมีคิวว่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิวงาน on tour นะครับงาน ว่าจ้างต่างๆนะครับก็โทรไปสอบถามคิวกันได้เลยนะครับมีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ